สวัสดีครับผม สวัสดีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ <laughs> หลังจากติดเครื่อง เทสระบบนะฮะ กว่าวาล์วน้ำจะเปิดก็ต้องรอแบบนี้แหละครับ ต้องรอจะแน่ใจว่าวาล์วน้ำเปิดแล้วก็ระบบหมุนเวียน ครบทั้งระบบนะฮะแล้วก็เครื่อง อ่าท่อน้ำเริ่มร้อนร้อนแล้วก็นิ่มนะครับ จริงๆอ่ะท่อน้ำนิ่มแล้ว ถ้าไม่มีแรงดันนะ เนี่ยถ้ามันไม่มีแรงดันนะ หม้อน้ำนิ่มๆเนี่ยเครื่องร้อนๆเนี่ย วาล์วน้ำเปิดแล้วนะ นี่ครับ เนี่ย เปิดเล่นได้แล้วเราก็เช็ค น้ำเอาน้ำมาเติม เอาน้ำมาเติมนู่น ถ้าท่อมันนิ่มนะท่อมันนิ่มเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่อบีบบีบแบบเนี่ยนิ่มๆอะไรเงี้ย เปิดฝาหม้อน้ำได้นะแต่ให้ดีก็มีผ้าชุบน้ำ บิดแล้วก็เปิด เพราะว่าเราจะรอให้มันดูดตัวนู้นน่ะมันคงยากนะครับ ให้มาเติมเปิดฝาหม้อน้ำแล้วเติมตัวนี้เลย นี่เครื่องติดอยู่นะ อ่าถ้าไม่ แน่ใจอย่าเปิดนะครับ เวลาเครื่องร้อนอันนี้เครื่องร้อนแล้วนะร้อน เครื่องร้อนแล้ว ขาดเยอะเปล่า เห็นไหมเวลาวาล์วน้ำเปิด น้ำจะหายเยอะเลยนะ เนี่ยครับ จะไปรอจะรอตัวนู้นดูดก็ไม่ได้นะ อ่าแต่ถ้า อ่า บางทีก็จะมีอุปกรณ์นะครับในการใส่เป็นกลวยนะครับ ปิด แล้วก็เติมน้ำเอาไว้ น้ำก็จะหมุนเวียนเองนะฮะแต่นี้ผมไม่มีนะครับ ก็รอจนวาล์วน้ำเปิดนะครับแล้วก็เปิดดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เครื่องทำงานอยู่นะ นี่นะครับ น้ำนิ่งๆนะ อันนี้มีจะจะดูดลงอย่างเดียวเลยนะ แต่ถ้าเปิดแล้ว เครื่องร้อนๆแล้วน้ำดันนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน เพราะว่าน้ำมันหมุนเวียนมันเริ่มดันแล้ว โอ้แข็งเหลือเกิน นั่นแหละ มันเป็นหม้อน้ำเอ่อหม้อน้ำของเทียบนะไม่ใช่ของแท้ ถ้าเกิดมันเบ่งนะครับบีบไม่บีบไม่ลงนะฮะ เบ่งมากเลยจับปุ๊บร้อนปั๊บเลยเนี่ยถ้าจับแตะปุ๊บร้อนเลย อย่าเปิดนะครับต่อให้คุณมีผ้านะ ให้มีผ้าเปียกน้ำเนี่ย เปิดยังไงก็พุ่งนะครับ อันตรายนะครับ แผลผู้พองเป็นหนองผิวหนังอักเสบเป็นหนองใช้โทน้ำ สี่ทุ่มกว่า ครับสุดท้าย เดี๋ยวกลับบางพลีนะครับเดินทางกลับบ้านบางพลีนะก็เลยต้องดูแลกันให้ดีๆหน่อย อันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับเรื่องระบบหล่อเย็นนะฮะเรื่องระบบน้ำหล่อเย็น ใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วก็เช็คดูอีกทีนึงครับตรงที่เราเปลี่ยน ว่ามันมีรั่วมีซึมตรงไหน นะฮะ เนี่ยแหละครับงานช่างมันรีบเร่งไม่ได้นะครับงานระบบพวกนี้วิ่งไปความร้อนขึ้นเสียหายเลยนะครับ อ่าแห้งดีครับ เออ ท่อน้ำเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ โอ้ ท่อข้างเทอร์บงเทอร์โบเต็ม ไอ้แผงนี้ยังไม่ได้ใส่เลย นี่ ไม่น่าเนี่ยผมส่องไฟปุ๊บโบเลย <laughs> เนี่ยครับเอาว่าขอเช็คน้ำ เดี๋ยวลืมใส่กลับบ้านนะครับ เนี่ยตอนแรกท่อนี้มันรั่วนะ ท่อฝาฝาออยข้างเครื่องนะครับ มันรั่ว แล้วก็ทำการดูดออกแล้วก็เปลี่ยนท่อใหม่ท่อข้างเทอร์โบอะไรรั่วหมดแล้วเนาะ ไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ มีเหล็กงัดกิ๊บปะ หรือว่าจะเบี่ยงใส่เอาเลย เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะที่มันหักคานะครับ อ่าอยู่ท่อออยข้างเครื่องนะ หักคาตอนแรกมันยาวนะครับยาวอย่างนี้เลย อันนี้ก็บิด บิดหักทิ้งเลยนะครับแล้วก็ใช้ อ่าวุ้งเกลียวซ้ายนะครับในการใส่ อ่าในการบิดขันออกนะครับไม่ได้ใช้ไฟเป่าอะไรนะครับ อันนี้คือมันจะ อยู่ที่ฝาข้างออยนะครับข้างเครื่อง ที่เป็นที่สาเหตุก็คือมันรั่วประจำเนี่ยครับ แต่บางคันมันผุมันก่อนหมดแล้วนะฮะแบบนี้อาจจะไม่ออกนะครับอันนี้แล้วแต่หน้างานนะครับ แล้วแต่หน้างานช่างเจอง่ายๆก็ง่ายนะครับช่างเจอยากก็ลำบากเลยนะครับ บางคันนี้ต้องถอดแผงออยข้างเครื่องออกมาทำข้างนอกนะฮะแต่ถ้าถอดออกมาแล้วมันผุมาก เปลี่ยนอันใหม่ครับ นะเปลี่ยนอันใหม่ดีกว่านะครับ แต่คันนี้แผงออยด้านข้างเครื่องยังสวยๆอยู่นะครับ ท่อน้ำนี่ผุ ตามการใช้งานนะครับ ยาวถึงนี่เลยเนี่ยของปลายนี่จะยาวนี้อันนี้ตรงโคนมันนะ แล้วก็บิดออกมานะครับ ก็ เดี๋ยวก็ ก็จะกลับบ้านแล้วนะฮะ คืนนี้ก็สุดยอด เลิกดึกหน่อยครับ ช่วงก่อนสงกรานต์ ช่วงก่อนสงกรานต์นี่ก็จะมีรถเยอะนะครับ เพราะว่าก็มีแต่คนอยากจะเดินทางกลับบ้าน แล้วก็เอารถมาเช็คนะครับ อ่า เช็ค เตรียมความพร้อมที่จะกลับบ้านนะครับ เช็คเบรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่า หลักๆ ดูแลระบบน้ำระบบแอร์ ครับผม ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ วัยรุ่นทุกคนนะฮะ อ่า ฝากถึงวัยรุ่นนะครับ รู้ว่าตัวท่านเก่ง รู้ว่าตัวท่านแรง แต่บางครั้งเราก็ยอมอ่อนบ้างเด้อวัยรุ่นเด้อ ชีวิตยังอีกยาวไกลนะ อยู่ให้ได้แบบลุงเก่งเด้อ นะ เพราะว่า เรายังมีโอกาสใช้ชีวิต เรายังมีโอกาสลันล้าได้เยอะนะครับวัยรุ่นทั้งหลาย เข้าใจนะครับ เลือดร้อนอารมณ์ร้อน อ่า ลุงเข้าใจว่ะ เพราะว่ากูก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อน โอเคนะวัยรุ่นเด้อ ถ้าทำอะไรก็คิดให้ดีนะฮะช่วงเทศกาล หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับ การปะทะมันเป็นสิ่งทางเลือกสุดท้ายของวัยรุ่นนะ การปะทะ หลีกเลี่ยงการปะทะได้ยิ่งดี แต่ส่วนมากลุงจะเมื่อก่อนนี่จะเป็นคนเปิดก่อนแล้วค่อยวิ่ง ขอบคุณนะวัยรุ่นนะ ทุกคนนะ พี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ขอให้เดินทางปลอดภัยหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ